สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดจะมาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นทิชชู่โดยตรงจากโรงงานเลยค่ะ ยี่ห้อ ipopi Lucky สีแดงนะคะ แบบดึงค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขามีจัดโปรนะคะ 3 แพ็คตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมด 15 ห่อรวมแล้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา 59 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ 1 แพ็ค 4 ฟรี 1 ก็คือจำนวนแพ็คนี้มี 5 ห่อนะคะ 3 แพ็คก็ได้ทั้งหมด 15 ห่อนะคะ เพื่อนๆอยู่ในราคาที่ 59 บาทเท่านั้น จะส่งฟรีด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วรีบกดสั่งซื้อที่ตะกร้าที่พัดปักไว้ให้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ใช้ดีค่ะ เป็นสีสดใสนะคะ สีนำโชคค่ะ ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยแล้วนะคะ จัดส่งรวดเร็วด้วยค่ะ คุ้มค่าราคาถูกเลยค่ะ เพื่อนๆสนใจก็รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ หรือสนใจตัวนี้โปรโมชั่นอื่นๆ พัดมีปักไว้ให้ที่ตะกร้าเลยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ